สวัสดีครับ จิ๊บ Mi Sukh Dang Ci ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ แยกสุทธิสารเนาะดอนเมืองอะครับ เส้นถนนวิภาวดีอะเนาะ ตรงนี้แยกเขาเรียกว่าถ้าตรงมาเนี่ยก็คือตรงหน้าที่เพื่อนๆเห็นก็คือแยกสุทธิสารนะครับนะฮะที่จะมุ่งตรงออกเส้นรัชดาครับ นะตอนนี้ผมก็ มาร้านร้านหนึ่งก็คือที่บอกร้านนี้ก็คือมากินบ่อยนะถ้าเกิดผ่านแยกสุทธิสารเนาะเขาเรียกร้านแสงทองเป็ดย่างเนาะ นี่ มันก็จะมีข้าวหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดเนาะ ที่บอกอะ ร้านนี้เด็ดมากเลยขอบอกนะครับผมมากินประจำนะ ร้านแสงทองเขาจะมีข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบเนี่ยแล้วมีเป็ดย่างด้วยนะ ร้านเชลชวนชิมนะ ที่บอกนี่ร้านแสงทอง แต่ผมก็จะสั่งข้าวเสียโปกินนะก็มีเป็ดหมูกรอบนะแล้วก็ หมูแดง เดี๋ยวเอา ข้าว หมูกรอบเป็ดแล้วกันครับ
ครับผม
จานหนึ่ง นี่ดูหมูกรอบครับ น่ากินปะ เดี๋ยวรอที่โต๊ะก่อน ผมมีเมนูก็คือหมูกรอบที่นี่อร่อย แล้วมันมีข้าวเสียโปด้วยก็คือมันรวมทุกส่วนแล้วเนาะ ร้านก็อย่างที่บอกครับอยู่แถว วิภาวดีเนาะแยกสุทธิสารเนาะ ถ้ามาก็สังเกตนะครับเรื่องของ ของ เขาอยู่ข้างทางนะดูดิร้านแสงทอง เดี๋ยว เอาเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง มีหมูกรอบมีย่างถ่านเลยนะครับ มีบะหมี่บะหมี่เนี่ยครับมันก็ก็มีนะ ข้าว หมูดงหมูแดง แล้วก็พวกน้ำพวก ซุปก็มี ให้เลือกกินหลายอย่างอะครับร้านนี้ก็ร้านดังนะ เดี๋ยวผมสั่งข้าวหมูกรอบไป นี่เชลชุนชิม เดี๋ยวเราก็รอนะ รอ ผมสั่งข้าวหมูกรอบ กุนเชียงไปนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากินด้วยกันแป๊บหนึ่งแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพามีอยู่สามร้านเดี๋ยวผมจะพากินถ้ามาแยกสุทธิสารนะก็คือหนึ่งร้าน แสงทองอย่างแรกแล้วร้านที่สองเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปลา แต่ว่าขอกิน ข้าวหมูกรอบ หน้าเป็ดก่อนนะ เดี๋ยวร้านอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เออผมจะบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยถ้ามาแยกเนี่ยเขาเรียกแยกสุทธิสารเนาะที่จาก จากถนนวิภาวดีนะที่จะออกไปรัชดาที่ผมอยู่กันตรงเนี้ยมันมีของกินหลายอย่างอย่างที่ผมบอกก็คือมีเนี่ยร้านแสงทองแล้วก็มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแต่ผมจำชื่อไม่ได้ แล้วมันจะมีร้านเผือกทอด ด้วยเผือกทอดเต้าหู้ทอดอ่ะเดี๋ยวผมพากินแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอกินอย่างที่บอกนะขอกินร้านแสงทองก่อนนะข้าวหมูกรอบเป็ด เด็ดมากเดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่มาแล้วข้าวหมูกรอบเป็ดย่างนะ น่ากินไหม แล้วก็นี่สั่งน้ำมากิน เอส เอส แต่ข้อสำคัญนี่ผมบอก อยากมากถ้าผ่านมาก็ต้องแวะมากินอ่ะ เขาก็มี น้ำ น้ำจิ้มน้ำจิ้มสิ แล้วก็ราดราดราดน่ากินไหม หมูกรอบ กับเป็ด เดี๋ยวมา จัดกันนะ ผมก็บอกก่อน อืม เอ๊บ นี่ หมูกรอบ กรอบหมูกรอบ แล้วกัดเข้าปาก อืม หมูกรอบโคตรกรอบอะ หนังไม่ได้กรอบจ๋านะก็คือเขาเขาย่างด้วยเตาถ่าน นะไม่ได้เอาไปทอด ดูให้เป็ดดูเป็ด เป็ด เนี่ย แล้วเข้าปาก อืม สวรรค์จ๋า ผมชอบหมูกรอบเขานะ แล้วก็ข้าว อืมข้าวด้วยเนี่ย หมูกรอบหมูกรอบ อืม หมูกรอบมันนุ่มแล้วก็มันกรอบหนังแต่ว่า อืม ผมให้ดู แล้วเจ้าหมูกรอบเขาเนาะ คือมันไม่ได้พองจ๋า หนุก เขาย่างด้วยเตาถ่านนะ ร้านนี้ขึ้นชื่อมาก ถ้าใครผ่านมาแถวเนี้ย ร้านแสงทองนะแยกสุทธิสารก็รู้จักกันทุกคนอ่ะ หมูกรอบโอเคเลยผมชอบน้ำราดเขาบอกว่าแบบ มันไม่ได้หวานมากอ่ะ มันไม่ได้หวานมาก แล้วก็มันออกพอดีหวานเค็มใช้ได้ชอบ เพื่อนผ่านมาแวะมากินนะ หมูกรอบหมูแดงเป็ดเยี่ยมมากเลยอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกินต่อนะ เดี๋ยวเจอกันร้านสอง รอแป๊บนึงขอกินนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวเจอครับเออลืมบอกไป ก็ราคานะราคาก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบบาทหรือหกสิบบาทแล้วไม่เป็นไรตอนนี้ผมว่ากินหมดแล้วล่ะนี่เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเกลี้ยงเห็นไหมเกลี้ยงเลย นะฮะเดี๋ยวดูดีว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรียกเขาเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ด้วยครับน้อง เดี๋ยวเขาเก็บตังค์เท่าไหร่เท่าไหร่ครับน้อง
สองบาท
อันนี้ข้าวจานเท่าไหร่ครับ
ข้าวจานละ ข้าวจานละเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบบาท
น้ำเอฟเดี๋ยวสิบบาทน้ำแข็งสองบาท
ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองบาทเจ็ดสิบบาทครับ ข้าวจานสิบเจ็ดสิบบาท แล้วก็น้ำรู้สึกว่า สิบบาทป่ะหรือไม่รู้แปดทั้งหมดแปดสิบสองบาทแต่ว่าหลักๆอ่ะข้าวเจ็ดสิบสองบาทถูกฮะเจ็ดสิบบาทใช่ไหม
ข้าวเจ็ดสิบครับ
ข้าวเจ็ดสิบบาท ก็ไม่แพงเนาะก็แวะมากินได้ เดี๋ยวไปต่อกันร้านสอง บอกราคาเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเราก็ ไปเดินทางไปร้านสองกันนะครับ นี่ อย่าลืมมาอุดหนุนนะ ที่บอกก็มีมีเป็ดย่าง เป็ดย่างสักตัวเท่าไหร่หกร้อยบาทเอง เป็ดย่างไหว้หมูแดงกิโลละหกร้อยหมูกรอบเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่แพงเนาะ นี่เรื่องที่ผมบอกบอกว่า นู่นแหละครับ แยกสุทธิสาร ซึ่ง ร้านแสงทองนี่ ที่มาเพื่อนๆก็สังเกตดู ร้านแสงทอง แล้วก็ ตอนมาจอดรถก็ดูนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ผมก๋วยเตี๋ยวปลาผมจำไม่ได้ ว่า ร้านชื่ออะไรแต่ว่าเพื่อนๆมาก็ เนี่ย จอดรถด้านข้างเนี่ยครับ แต่ก็ต้องดูนะว่ามีตำรวจตำรวจหรือเปล่าแต่ผมก็เลยมาจอด ด้านข้าง แต่ถามกินต้องกินอิ่มไหม ก็ยังไม่อิ่มหรอกแต่ว่าจะไปต่อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจอดรถตรงนี้แหละครับรถผมแล้วก็ เข้าไปในซอยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆผมขออนุญาตขึ้นรถก่อน ไป เดี๋ยวเดินทางไปกินกันต่อนะครับก็นี่ไงก็เนี่ยออกแต่ว่า หนึ่งมันตรงไปแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีที่จอดรถหรือเปล่านะ เพราะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาผมจำชื่อไม่ได้ ว่าก๋วยเตี๋ยวปลาอะไรแต่เจ้านี้ดังฮะเขาเขาทำลูกชิ้นเองด้วย นะครับ ชอบเย็นตาโฟ ของเขาอะน้ำซอสก็ก็โอเคนะแต่ว่าผมชอบลูกชิ้นเขาเด้งดีแล้วของคันมันเขามีแมงกะพรุนด้วย อ่ะ ผ่านมา ก็ต้องมาจัดครับผมมาจัดตรงนี้ก็ กินข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบไปละเดี๋ยวก็ต้องจัดต่อครับแล้วขอบอกร้านเนี่ยมันก็จะมีร้านเผือกทอดมันทอดนะ แต่ผมมันจะซื้อเข้าไปนั่งกินด้วย เด็ดมากเผือกทอดมันทอดแต่ไม่มั่นใจว่าวันนี้เขาขายเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขับเข้าซอยมาเลยครับแต่ว่า ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเขาอยู่ขวามือฮะ ตรงแยกเดี๋ยวผมมาดูกัน ไม่รู้ว่าเขาเปิดเปล่าเพื่อนมันเนี่ย ไปดูกัน เส้นที่ผมอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเส้น แยกสุทธิสารที่จะออกทางด้านของ ถนน รัชดานะครับดูดีของกินเต็มไปหมดเลย ด้านข้าง แต่วันนี้เขามีเจด้วยไม่รู้ไม่ขายหรือเปล่า แต่ไม่ขายก็ไม่เป็นไร แต่พอผมผมว่าเขาน่าจะขายนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันก็แยกข้างหน้าเนี่ยแหละครับ ขายหรือเปล่าขายหรือเปล่า แต่ผมว่าเพื่อนๆนะเอานี่ไงซอยเนี้ยเขาแรกเขาเรียกว่าซอยอินธรรมระเนาะ อินธรรมระอินธรรมระแต่ผมก็จะแยกเรียกว่าแยกสุทธิสารนะ นี่ เพื่อนๆสังเกตอินธรรมระสี่ สี่สี่สิบเอ็ดนะ เพิ่มก็ต้องดูดีๆนะ มีร้านเผือกทอดขายไหมขายไหมผมว่าน่าจะขายนะ เดี๋ยวมันจะอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยแหละครับ ขายไหมขายไหมก็เป็นรถนะเราเขียนนี่เขาขายนี่ร้านลูกชิ้นปลา ก๋วยเตี๋ยวปลา แหลมลูกชิ้นปลานี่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  เห็นไหมฮะนี่แหลมลูกชิ้นปลา ผมจอดรถดูปึ๊บ นี่แล้วก็นี่เต้าหู้เต้าหู้ทอดก็ขายข้างนี้ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนครับ คุณพระช่วย ที่จอดรถมีนะครับ ข้างทางครับผมก็จอดแป้งตรงนี้แหละฮะ นี่แหละครับ เออ <laughs> จอดข้างทาง เออ นะฮะใช้สีมือนิดนึง นะ สีมือสีมือสีมือในการจอด เออก็ดูหน่อยดูเหลี่ยมหน่อยดูเหลี่ยมหน่อย นะครับ เอ๊บ นี่จอดเอ๊บ รถเขาก็จอดกันเยอะเนาะ ผมก็แม่งก็มายัดจอดตรงนี้แหละใกล้ๆให้ไม่ให้แม่งเฉี่ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยหลัง นิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึงได้เหลี่ยมยังได้เหลี่ยมยังได้เหลี่ยมยัง แล้วก็พุ่งตูดไปหน่อยพุ่งตูดไปหน่อย โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอจอดรถก่อนเนาะ เพื่อนจอดรถเสร็จละนี่ จอดข้างทางเนี่ยแหละครับ ก็ต้องระวังนิดนึงเพื่อนๆจอดก็ต้องดูนะเหลี่ยมจอดยังไงเดี๋ยวผมจอดนี้แล้วก็ เราก็มุ่งหน้าไปนู่นเลยนะครับ แหลมลูกชิ้นปลาอยู่ด้านนู้นแต่ว่าผมก็ จะซื้อของทอดนะ เผือกทอดมันทอดร้านนี้ขอบอก โคตรเด็ดเลย แต่ตอนเมื่อกี้ ก็เห็นอยู่ว่าคนต่อคิวกันเยอะเนาะ เดี๋ยวไปลุยกันไปลุยกัน ปกติผมมาก็ไม่มีที่จอดนะก็อาจจะแอบไปขับจอดอยู่แถวๆตรงนู้นนั่นแหละแต่ว่าจอดในซอยบ้าง แต่ขอบอกนะเผือกทอดร้านนี้เพื่อนๆเด็ดมาก ถ้าใครจะกินเนาะก็ดูสังเกตอะ ผมมากินไอ้ก๋วยเตี๋ยวแหลมลูกชิ้นปลาก็ ก็จะสั่งเขากินนะ ดูดิไลน์แมนเต็มเลย นี่ เผือกทอด ดูดิคนต่อแถวเยอะมาก เต้าหู้ ทอด สวัสดีแม่โอเล่นี่
ห้าสิบไม่เอาอะไรจ้ะ โอเค
ผม แทรกเข้าไปดูก่อน พี่คงพี่แก๊ปก็เยอะมาก
แล้วก็เอารวม
ผมสั่งอะไรผมสั่งรวมดีกว่า
รวมชุด
ก็ต่อต่อแถวนะ
เอาบ้านแล้ว
นี่ น่ากินปะ เดี๋ยวผมดูเหลี่ยมก่อนไปหาเหลี่ยม
ตังค์มาจ่าย
ครับ เนี่ย เต้าหู้ทอด เปิดพิสดารด้วย เต้าหู้ทอด ร้าน สวัสดี
แก๊ปศูนย์ศูนย์ห้าจ้า
น่ากินมากเลยเพื่อนมันมีชุดเล็กมั้ง ห้าชิ้น แล้วก็ชุดกลางหกชิ้นชุดใหญ่แปดชิ้นจัมโบ้สิบชิ้น
เต้าหู้สี่เผือกหนึ่ง
น้ำเชื่อมไปเลย เดี๋ยวผมรบกวนก็คือเอาชุดกลางอะครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึง
ได้จ้ะ ดูดิ เต้าหู้พี่ก็ทอด น่ากินมาก
อันนี้น้ำจิ้มหวานค่ะ หวานน้อยเหรอคะ
ก็มีทั้งกงทั้งแก๊ปนะเขาก็มาสั่ง
ใส่เองนะคะ
มากินก็ต้อง ใจเย็นนิดนึง
น้ำจิ้มหวาน
ร้านก็ออกครัวคุณต่อยด้วยมั้งน่าจะใช่ เต้าหู้ทอด สวัสดีแม่โอเล่เปิดพิสดาร มันมีเผือกนะ แล้วก็เต้าหู้ดูดิทอดทอดเต็มเลย เพื่อนๆมากินก็ต้องใจเย็นๆนะ พี่แก๊ปก็เยอะมากดูดิ พี่แก๊ปมาต่อใช่ก็ซื้อเยอะ
แล้วก็ของพี่รับเป็นอะไรนะคะ
เต้าหู้เต้าหู้สี่เผือกหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทอดใหม่เขามีสองเตานะเตานี้เตาหนึ่ง แล้วก็เตานี้เตาหนึ่งไม่ทันฮะคนเยอะ ผมก็รอฮะรอตามระเบียบครับ ผมสั่งก็คือชุดกลางนะหกชิ้นสี่สิบบาทเดี๋ยวจะให้เขาราดไปเลยนะครับ ดู
หกชิ้นสี่สิบใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเอาเผือกเพิ่ม
น่ากินไหม
เพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง
นี่เยอะไปหมดเลย ผมเอารวมนะ
เพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง
แล้วก็เล่นนู่นเดี๋ยวซื้อกินก็นู่นไปต่อ แหลมลูกชิ้นปลา
เผือกเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง
ช่วงนี้ก็เพื่อนๆดูกันไปแล้วกัน เดี๋ยวแก๊ปก็มาตลอดเลย
เผือกเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง
น่ากินไหมน่ากินไหม คนก็ต่อแถวเยอะ ซื้อกันเยอะ แต่ใจเย็นๆ
รวมชุดหนึ่งแล้วก็ขอเปียชุด
รอนะ รอ มันมีหัวไชเท้าด้วยมั้ง
ตอนนี้เผือกหมดแล้วนะคะ มีเต้าหู้ข้าวโพดไชเท้า
รอครับรอ
เอ๊ะทำเอง
เอาห้าสิบทั้งสองชุดนะครับ รวมชุดหนึ่งมีปอเปี๊ยะไหม
ไม่มีเลยพี่
งั้นก็เอาอันนี้รวมทั้งสองชุดเลย
สุดยอด สุดยอด
ได้ขอเต้าหู้เลยค่ะ
จ้า
ของพี่แยกหรือว่าราดคะ
พี่ราดไปเลยจ้ะ
อันนี้เป็นข้าวกะเพรา
เอารวมนะจ๊ะ นี่
เอาไชเท้า ราดไปเลย
เราสั่งราดไปเลย จะได้ไปกินทีเดียว ดูน้ำจิ้มเขาดิ
หาเขาอยู่
ข้นมาก ออเดอร์รัวๆออเดอร์รัวๆ
อันนี้สั่งไว้ได้ไหมคะโอเค
น้องน้ำรับออเดอร์
ทำตามบิลเลยใช่ไหมคะพี่ ค่ะทำตามบิลเลย
น่ากินมากเลยอะ
ตามบิลเลยนะ ค่ะจะมาเอานะคะจ้า
น่ากินน่ากิน ราดราดเลย ดูน้องเขาผสมนะ เขาผสมแล้วก็ราดเอา ถ้าทางอันนี้จะเป็นของผม จ้ะ นี่ราดน่ากินไหมน่ากินไหม
พี่ใส่ถุงไหมคะ
ใส่เนี่ยแหละครับแต่พี่กินตรงนี้แหละ สี่สิบบาท ไม่ต้องใส่ถุงแล้วพี่เดี๋ยวพี่ก็ถือข้ามไปกินข้างนู้นแล้ว ครับ
ค่ะ
นี่น่ากินไหม ขออนุญาตถือแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาตังค์ใส่ในกระเป๋าเอา โอเค นู่น <laughs> ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวข้ามไปข้างนู้นนะ ไปสั่ง เย็นตาโฟกิน เดี๋ยวดูดิ ปึ๊บรถมารถมา เรามีเต้าหู้เราหัวเต้าหู้ <laughs> นี่ หาดูเหลี่ยมก่อน อ่าปึ๊บ เดี๋ยวนั่งโต๊ะค่อยสั่งใช่ไหมครับ นี่แหลมลูกชิ้นปลา น่ากินปะ ผมนั่งไหนผมนั่ง ข้างในดีกว่า เหลี่ยมข้างใน นี่ครับ ผมเอา เส้นใหญ่เย็นตาโฟครับต้มยำครับ เราสั่งเส้นใหญ่เย็นตาโฟต้มยำเนาะ นี่ แต่ผม อยากกินมากเลยเนี่ย เต้าหู้ จัดเต้าหู้ก่อน อืม เต้าหู้ หอมเลย ผมสั่งผสมเนาะ ไม่เป็นไร ข้าวโพด อืม กรอบเลย อืม เต้าหู้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างอ่ะ เต้าหู้ ข้าวโพด อืม น้ำจิ้มเขาอร่อย กรอบด้วย แต่เพื่อนๆคนไหนไม่กินนะสั่งแยกแล้ว เขามีอะไรไหมผมบ้างนี่เผือก เอามีน้ำอะไรบ้างครับ
เล็กกล้วยลำไยมัตโตโอเลี้ยงชาดันจาเลี้ยงละไทกล้วย
เอาลำไยฮะลำไย
ลำไย
เอาลำไย อืม ร้านหลับลูกชิ้นปลา ร้านนี้เขาทำลูกชิ้นเองนะ อืม สั่งลำไยมาขวดแล้ว มากินเต้าหู้กันต่อ ชอบนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสั่งแล้วแยกไปกินแต่ผมว่าเนี่ยลาบไปเลย อืมกินเข้าไปเผือก ข้าวโพดเขาอร่อย เต้าหู้เขาทอดกรอบมากเนาะ อืม เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมาเดี๋ยวมากินด้วยกันขอกินเต้าหู้ก่อน มาแล้ว เย็นตาโฟใหญ่ต้มยำ น่ากินไหม อืมเดี๋ยวมาดูกันว่าให้อะไรบ้าง นี่ก็เป็น ปลาเส้นเนาะ แฮกล้วยนะ แล้วก็ปลาหมึก เป็นชิ้นเลยแล้วลูกชิ้นปลา นี่ลูกชิ้นปลา แล้วก็มีเกี๊ยวปลาด้วย มีเลือดนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขาให้แมงกะพรุนมาหรือเปล่า นะครับไม่มั่นใจไม่มั่นใจ แต่ไม่เป็นไรครับไม่ให้มาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าเป็นไงบ้าง ผมขออนุญาตวางก่อนละกันนะ อืม กินน้ำลำไยก่อน น้ำใจโอเคนะเขาไม่ได้หวานมาก อืม รสชาติโอเคเลยนะไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงเลย อืม รสชาติดีไม่ต้องปรุง อืม ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้ง อืม อืม โอเค จัดจ้านอยู่ ปลาหมึกปลาหมึก ครับ นั่นแหละ อะไรนะเกี๊ยว เกี๊ยวปลา แล้วก็ อืม อืม เกี๊ยวปลาเขาสดเดียว กินเส้นก่อน เส้นใหญ่ ซอสเย็นตาโฟผมก็เขาก็โอเคนะ อืม เส้นใหญ่นุ่มเลย อืม ชิ้นปลา เด้งเด้ง แค่กล้วย ปลาเส้น ก็ทำเองเหมือนกัน อือหือ คือผมชอบนะ เขาทำเองทุกอย่าง ปลาหมึกกรอบ ผมไม่ได้ปรุงเลยรสชาติโอเค อืม จะไงผมขออนุญาตกินต่อนะ โอ้โห ขอบอกอิ่มมากนี่ ผมซัดเต้าหู้หมดไปแล้ว แต่ ก๋วยเตี๋ยว ซัดไม่หมดนะครับอิ่มนะฮะกินข้าวมาด้วยแล้วนี่ อร่อย ก็เลยซัดหมดเลยแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวกินไม่หมดไม่ใช่เขาไม่อร่อยนะอร่อยนะครับ เดี๋ยวเรียกเขาเก็บตังค์มาเท่าไหร่ ยายเท่าไหร่ครับคุณยายเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาเก็บตังค์แป๊บนึง เท่าไหร่ครับพี่
แปดสิบสองพี่
อะไรนะครับ
แปดสอง
แปดสิบสองบาทโอเค แปดสิบสองบาท แปดสิบสองบาทน้ำด้วยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวด้วย โอเคขอบคุณครับไปครับยังไงก็ อิ่มแล้ว <laughs> กลับฮะ ลุยร้านเขาคนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ทั้งไลน์แมนด้วย คนในร้านด้วยด้วยครับ ร้านนี้อย่างที่บอกอะคือแบบว่าแบบเขาทำลูกชิ้นเองคนก็กินกันเยอะเนาะ ดูฮะ ต่อแถวกันจายนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆมาเนี่ยก็คือก็อย่างที่บอกก็คือเข้ามา เรื่องของถนนแยกสุทธิสารนะ แล้วก็เนี่ยเขาเรียกว่าถนน สุทธิสารวิจัยเนาะ ที่บอกอะผมก็ไม่ได้มาแถวนี้บ่อยหรอกแต่ว่าเขาเรียกว่าตรงนู้นอะวิ่งมาวิภาวดีอะเนาะแล้วก็ เข้ามาตรงเนี้ย เขาเรียกถนนอินธรรมระ อินธรรมระปะไม่มั่นใจแต่ว่าเป็นถนนไอ้แยกสุทธิสารวิจัยนะที่เขาเขียนเนี่ยครับแล้วก็เพื่อนมาเนี่ยก็เนี่ย มีร้านเต้าหู้ที่ผมซื้อกินนะเนาะเต้าหู้ทอดสวัสดีนะครับแล้วก็พอซื้อเสร็จปุ๊บก็ข้ามมากินนี่เลย นะครับนี่ร้าน แหลมลูกชิ้นปลานะ รับรองอร่อยนะครับ ว่าผมก็มากิน <laughs> มากินประจำตั้งแต่ผ่านมาเนาะก็ นี่แหละครับ ชี้ช่องทางให้เนาะเพื่อนๆนะครับนี่แล้วก็เอารถมาจอดตรงไหน รถก็มาจอดตู้แหละฮะจอดตรงนู้นที่ผมจอดอะ เดินไปก่อน ผมจะบอกว่า ถ้าเพื่อนๆมากินเนาะ ก็ชี้ลายแทงเนาะ เส้นใน ซอยสุทธิสารเนาะเข้ามานะครับ ก็ หน้าปากซอยเลยก็จะเป็น ร้านนะข้าวหมูกรอบนะ แล้วก็เป็ดย่างนะ นะครับแล้วก็ รู้สึกร้านอะไรวะร้านแสงทองเออแล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านข้างก็จะเป็นร้านเต้าหู้นะเต้าหู้ทอดสวัสดีแล้วก็ ร้านแหลมลูกชิ้นปลานะ รับรองอิ่มนะครับแต่ว่า เพื่อนๆก็ต้องดูที่จอดรถดีๆนะเพราะว่าที่จอดรถมันอาศัยดวงอะ ดูข้างทางนะถ้าเกิดจอดไม่ดีหรือไปจอดไม่ถูกเนี้ยเดี๋ยวโดนล็อกล้อนะแต่ว่า ผมไปจอดตรงนู้น อย่างที่บอกก็คือมันเป็นที่จอดรถไง จอดได้แต่ว่าบางทีตรงนี้มันก็เต็มนะผมก็จะเข้าไปจอดในซอยนะครับ จะเดินข้ามถนนก่อน เนี่ยมันถนนสวนเลนนะที่บอกว่าเวลาเดินข้ามถนนก็ต้องดูดีๆครับ ดูซ้ายดูขวา ไม่มีก็ข้ามได้ นะ ก็ ก็ตอนนี้ก็ขอตัวแล้วอิ่มมากเลยนะครับเดี๋ยวขอไปธุระต่อแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ช่อง Mi Sukh Dang Ci นะผมชื่อจิ๊บนะจิ๊บมีสุขครับนะฮะถ้าเพื่อนๆคนใดเนี่ยหลงเข้ามาดูก็ กดฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด subscribe แล้วกดกระดิ่งจริงๆนะต้องกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ จะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปแล้ว